ก่อนที่โลกจะมีเมสซี่กับโรนัลโด มีผู้ชายคนหนึ่งที่เก่งกว่าพวกเขาทั้งคู่ กาก้า เทพบุตรลูกหนัง เขาไม่ได้วิ่ง แต่เขาร่ายรำ เขาวิ่งเร็วกว่ากองหน้า แต่จ่ายบอลแม่นกว่าเพลย์เมเกอร์ ปี 2007 ปีศาจแดงดำเอซีมิลาน เขาแบกทีมถล่มแมนยู ล้มลิเวอร์พูล เขาคว้าแชมป์ยุโรป และคว้าบัลลงดอร์ แต่ไม่มีใครรู้ เขาเล่นทั้งที่เข่าพัง เขายิงจนท้อเพื่อสโมสรและทีมชาติ จนร่างกายรับไม่ไหว ย้ายไปเรอัลมาดริด เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว อาการบาดเจ็บพรากความเร็วไปจากเขา เทพบุตร ปีกหัก แต่โลกไม่เคยลืมผีกาก้า เขาคือมนุษย์คนสุดท้ายที่เอาชนะเอเลี่ยนได้ คุณคิดถึงลีลาการวิ่งของเขาไหม คอมเมนต์หัวใจให้เทพบุตรคนนี้หน่อย